เอาเอายาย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 
เอาแม่นหยังล่ะ
เดี๋ยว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  กลับมานี่ก่อน
มีหยังอ่ะ
ข่อยมีเรื่องสิเว้าให้เจ้าฟัง
เรื่องหยัง
อัน เจ้านี้ยินข่าวบ่เขาเว้ากันแตกตึมๆอยู่เดี๋ยวนี้มันมีโรคระบาดชนิดใหม่
บ่แล้วเพิ่นสิได้ยินข่าวเนาะ
ว้ายโรคนี้เป็นแล้วนี่เงียบจิ๊บเลยเด้บ่แสดงอาการจักเม็ดเลย
เอาว่าซั่นซะบ่พ่อใหญ่
เออมันเป็นตาย้านคือหยังเนี่ยโรคอันเนี่ย
เอาคือว่าเป็นตาย้านแต่พ่อใหญ่
ก็แม่นแล้ว
บ่แสดงอาการอีหยังเลยแม่นบ่
บ่แสดงอาการเงียบจิ๊บเลยหยังวะ
โอ้ โรค โรคออกใหม่โรคแบบใหม่บ่พ่อใหญ่
โรคออกใหม่โรคออกใหม่
โอ้โอ้ย
เดี๋ยวนี้ คนเป็นหลายยังวะ
คนเป็นหลายอีก
เออข่อยอยากเว้าเจ้าฟังอยู่เนี่ย
โอ้ยคือว่าเป็นตาย้านแต่พ่อใหญ่
เออ
โอ้ยคือเป็นตาย้านแต่พ่อใหญ่
เออ
โอ้ ว่าแต่มันเป็นโรคอีหยังล่ะพ่อใหญ่
ว้ายโรคเป็นหนี้คน What? เป็นแล้วนี่เงียบจิ๊บ บ่แสดงอาการเลยเด้
โรคเป็นหนี้คน
เออบ่แสดงอาการเลยเด้เห็นเฮายืนอยงเสียนบ่ ย่างผ่านแบบลอยหน้าลอยตาแบบ บ่ฮู้จักกันเลยนะบ่แสดงอาการเลย
ว่าซั่นบ่
เป็นตาย้านจังว่าโรคอันนี้
เอา
เออ
เอาอันพ่อใหญ่อัน
เจ้าเจ้าเจ้าย้านบ่
พ่อย่านน่ะเนาะนี่ข่อยเป็นหนี้เจ้า
ติ
พันหาข่อยใส่เจ้าเลยซะ
อืม
อันเอาเอารับน้ำข่อยแหน่ข่อยย่าน
โอ้ โอ้
โรคอันนี้บ่แสดงอาการอีหยังเลยเป็นบ่พ่อใหญ่
บ่แสดงอาการเงียบจิ๊บยังวะ
โอ้ย
เจ้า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 ย้านเจ้าเป็นบ่นี่
ข่อยย่านข่อยเป็นข่อยข่อยใช้หนี้จะเบิดแล้วเด้อหั่นเด้อ
เออ
ข่อยข่อยใช้หนี้จะเบิดแล้ว
เออ
ต่อไปนี้ก็คือสิบ่กล้าไปเป็นหนี้ไผดอกคันว่าจั่งซี้
เออโรค
บ่แสดงอาการหยังเลยบ่พ่อใหญ่
บ่แสดงอาการมันเงียบจิ๊บเลย
ตอนนี้มันกำลังระบาดบ่พ่อใหญ่
เออ
โอ้ยข่อยไปก่อนโอ้ยคือว่าเป็นตาย้านแท้เนาะ
ได้ผลได้ผล